เขาอาจจะเซนซิทีฟเรื่องนี้รวมถึงพี่ตั้มเขาเองเขาก็ซีเรียสเรื่องที่คอมเมนต์ที่มาว่าถึงครอบครัวพอบอกว่าไปยืมเงินด้วยมันไม่น่าใช่แล้วปกติที่เป็นสายเปย์เราด้วยใช่พี่เต้ยหารละครปีนี้ที่ทำเป็นไงบ้างทางเวอร์เชนต์นเรากี่เรื่องครับพี่เออปีนี้ก็จะมีออนแอร์ก็มีสาวน้อยร้อยใหม้นะครับ <c oughs> ที่อ่อนไปแล้วแล้วก็จะมีฮักหลายไมล์เลดี้แล้วก็จะมีโปรเจกต์ปีหน้าที่ที่เตรียมทําอยู่กับช่องนะครับ <c oughs> แต่ว่าเ,เป็นแนว จะเป็นแนวเมืองเมืองแล้วไนแนวแซบๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแรงบ้างก็แน่นแน่น่อเนื่องเลยจนมันเดนก็จริงๆเราแผนงานกันมามันมันถูกขยับมากกว่าครับจากเนื่องจากโควิดด้วยอะไรด้วยครับเรียกแบบเป็นผู้จัดโดยทองได้ยังไงที่ว่าเราตองสร้างหลายเรื่องแล้วตอนนี้เออไม่หรอกครับไม่มีผู้จัดเก่งๆหลายๆคนในในในนี้ครับเราแต่เราก็สนุกกับงานของเราที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตัวนั่นเองมีความกดดันถึงแม้พอมันมีความคาดหวังจากผลงานก่อนหน้าไปแล้ว จริงๆแล้วจะบอกว่ากดดันไหมไม่กดดันเลยเพราะว่าเรารู้ว่าทุกเรื่องมันมันยากครับเพราะว่าเราจบเรื่องหนึ่งออกไปปุ๊บการเตรียมงานเรื่องใหม่มันก็คือการเริ่มต้นใหม่จุดเริ่มต้นใหม่แต่มองว่ามันเป็นเรื่องสนุกเพราะว่ามันมันเหมือนได้ทําอะไรใหม่ๆถ้าเกิดเราเราทำเรื่องเดิมๆเราย่ําอยู่กับที่แบบเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็มันแล้วก็จะกดดันตัวเองเราไม่ไม่ไม่นานนะครับเพราะว่าจริงๆเราผ่านเคยเป็นแบบนี้มาแล้วก็พราะมันไม่ได้อย่างที่เราหวังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบกดดันอะไรเงี้ยแต่ว่า ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับก็คือจะคิดเลยว่าหลังจากโปรเจก t นี้เราจะทำโปรเจกอะไรต่อแล้วก็เราจะจากโปรเจกนั้นเราจะไปทำโปรเจกอะไรต่อคือเราก็จะเตรียมหาเรื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ทางช่องด้วยครับว่าเขาเขาเห็นด้วยกับเราไหมว่าเออเราเหมาะที่จะทำอันนี้ไหมเพราะอย่างฮัหกหลเมลดีเนี่ย,ยจริงๆแล้วเออก็เป็นเรื่องใหม่หมเลยอะ่ะพะจริงไม่ใช่คนอีสานด้วย uh huh. แล้วก็แล้วก็มาทํามันก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นสิ่งที่สนุกมากสําหรับผมมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยพอเขาเขียนบทมาแบบนี้เราต้องเฮ้ยทำยังไงต้องไปหาข้อมูลว่าเฮ้ยแบบเขาทํากันยังไงคนอีสานเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงชาววิถีชาวบ้านเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันสนุกมากๆเลยนะครับเห็นเรื่องนี้เราก็มีแบบโค้บแอคติ้งเรื่องสรรเนียงภาษาอะไรอย่างนี้ในกองเลยเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้คนจะค่อนข้างจับผิดเรื่องเนียรแบบว่าสรรเนียงไม่เหมือนออริจินอลหรือใะไรก็ได้ไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ยติดต่อคือถามว่าไหมแต่ส่วนหนึ่งแล้วนักแสดงในเรื่องเนี่ยคือเป็นนัก เป็นคนอีสานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ด้วยบริบทเนี่ยมันก็มันด้วยบริบทเนี่ยตัวของแกนเรื่องโครงเรื่องหลักเนี่ยเนื่องจากตัวละครนางเอกไม่ใช่คนอีสานพอมันเข้ามาอยู่ในใ,ในในดงอีสานเนี่ยเพราะฉะนั้นนะตัวนางเอกเองก็จะเป็นหลดที่อาจจะเห็นคนผู้อีสานบ้างและก็ไม่ผู้อีสานบ้างเพราะว่าพอพูดกับนางเอกก็จะเป็นภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถามว่ามีโค้ดประจํา ประจำไหมก็ก็ปเป็นเป็นน้องๆเป็นเป็นคนที่อยู่ในกองนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะไปกดดันเรื่องภาษามากเพราะว่านักแสดงเนี่ยพอมันกดดันเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะทําให้การแสดงมัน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 ไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดของผมคือต้องการแสดงมาก่อนอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันผิดอะไรเดี๋ยวมาแก้กันครับงน,น,ง,นงงาา งานรุ่งแล้วตอนนี้ก็แฮปปี้ลุ่ๆเลี้ยงง่ายสบายก็ดีครับมียาก็ก็โตแล้วแล้วก็เขาก็เ,เริ่มโตขึ้นมีความคิดของตัวเองมากขึ้นปีนี้จะห้าขวบเข้าเคหนึ่งอนุบาลหนึ่งเข้าอนุบาลหนึ่งครับมีชัดเจนเรื่องแบบว่าความกล้าแสดงออกความรในวงการแบบที่บ้านไหมฮะเขากล้าแสดงออกแล้วเขาก็ชอบโชว์นะเวลาแบบเพื่อนๆใหม่ๆม,มาที่บ้านเงี้ยเขาก็อยากจะโชว์แบบถามวันนี้ใครมาหนูอยากจะโชว์ร้องเพลงหนูอยากจะอ,อะไรอย่างนี้แต่พอเเอาข้าจริงแล้วพอแบบ จะให้แบบมาทำจริงๆ,ๆสแสดงจริงแล้วก็คือไม่ๆๆไม่ไม่อาแสดงว่าพี่าเองอาจจะเคยชวนลูกให้มันมาเล่มมน,ล,นล,ละครอพ่รก็เคยในสามีช่วคืนนะครับมาเล่นโอ้โ,อโห,โหกว่าจะได้ครึ่งวันเลยหรอกง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขา <S <S 1> <S 1> เขามีความคือคิดว่าถ้าเกิดตัวเขาเองเขาไปให้คนอื่นกํากับเขาอาจจะจะทําได้แต่ว่าพอเป็นพ่อทำอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเชื่อ ออไม่ไม่เลยครับไม่บังคับเลยแล้วก็ไม่บังคับด้วยว่าถ้าเราอยากจะทําก็ไม่บังคับก็คือแล้วแต่ตว่าโตขึ้นน้องอยากจะสนใจด้านไหนใช่แต่อยากให้เขามีความรับผิดชอบจริงๆคือถ้าเกิดเขาอยากจะทาอยากให้เขามีความรับผิดชอบว่า <c oughs> ต้องไม่ทําให้คนอื่อเดือดร้อน <c oughs> รับงานมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วอยากจะให้เขาถ้ารับงานมาเขาก็ต้องทําให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับครับรับรับอคไปอย่งี่ชเราอจะเห็นับ ็จริงๆแล้วเ,เห็นครับเห็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงในในครอบครัวเลยดีว่นะครับแต่ว่าก็เราก็คุยกันว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่เพราะว่าเราเติบโตมาเส้นทางนี้เราผ่านมาแล้ว20ร่วม2ีปีเราเจอมาหมดแล้วทุกทุกทุกแบบทุกทุกอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าพี่ชายผมเพิ่ง แต่งงานใหม่แล้วเขาก็มีสมาชิกใหม่มาในครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเขาเขาอาจจะเขาอาจจะเซนซิทีฟเรื่องนี้รวมถึงพี่ตั้มเขาเองเขาก็ซีเรียสเรื่องที่คอมเมนต์ที่มาว่าถึงครอบครัวอะไรเงี้ยเราแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในจุดที่เรา,เ,าเป็นคนของประชาชนนะครับคือคนของประชาชนก็คือเหมือนงานศิลปะบางทีก็มีคนวิจารณ์ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีมีความคิดเห็นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็อยากให้อยู่ในขอบและเขตนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งที่ที่พอมันมีจุดประเด็นขึ้นมาแล้วก็มีความบันเทิงในการเอาเมาส์กันมันอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้ก็ก็ก็เข้าใจได้เย่แฟนแฟนใที่ยรือว่าไม่ใช่ที่เราเนี่เพราะว่าคนก็ไปพุ่งเป้าอักษรย่อตอเตาตัวเ да: น keeper, well ี้ยคนคนบางวนคือจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าบอกว่าเป็นอักษรย่อต่อแล้วไปเล่น แอปอะไรเนี่ยแล้วไปไปแอบไปฟาดเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แต่พอบอกว่าไปยืมเงินด้วยมันไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าผมกับพี่เนี่ยมีพี่คนนี้แล้วมีแต่ไฮปกติที่เป็นสายเปเราใช่แล้วก็แอปอะไรยังไม่รู้เลยว่าแอปต้องไปถามว่ามันคือแอปอะไรวะอย่างเงี้ยซึ่งตัวกันเองเนี่ยเราเรามั่นใจเลยว่าไม่ใช่พี่ชายเราแน่นอนเพราะว่า เขาบอกว่าแบบไปแอบยืมเงินไปอะไรเงี้ยอ,อ๋อคิดว่าไม่น่าใช่แล้วะ<ต>มีการ้องร้องอะไรเงี้ยครับจนเหตุการภรรยาของจะมีการสองร้องที่แบบมีประมาทด้วยในคอมเมนต์ในต่างๆเอออันนี้ผมไม่ทราบเลยครับต้องอันนี้อาจจะต้องต้อง,ต,องต้องถามเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าว่าว่ามันเป็นคอมเมนต์แรงขนาดไหนอะไรยังไงแล้วก็ทําให้ให้เขาเส,สื่อมเสียชื่อเสียงขนาดไหนเพราะตัวเขาเองเขาทำธุรกิจกันคนละแบบเขา ทำธุรกิจขายของแล้วก็บางทีถ้าเกิดมีเรื่องที่มันพูดแล้วพลาดพิงและทําให้เสื่อมเสียความเชื่อถือนี่ก็คือเป็นความเสียหายครับแต่ส่วนตัวผมผมทํางานในอาชีพของสายบันเทิงเราเราอยู่กับการวิจารณ์เราอยู่กับการที่คนมีเรารู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่จะจะวิจารณ์หรือว่าเราเอาราไปพูดได้เพราะเราถือเป็นคนสาธารณะนะครับก็ด่าได้แต่อย่าแรงมากเครียด ผมว่าเขาเครียดนะแต่ว่าเขาเป็นคนปล่อยวางได้เร็วครับรแล้วเขาก็เป็นคนเห็นเขาออกมาโพสต์เนียเห็นยู่แวบๆว่าเขาก็แบบไม่อยากจะมีเรื่องอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ก,ก,ก,ก็น่าจะไม่น่าจะมีอะไรมักงครับต้นเป็น่องความรู้สึกไหนเพราะว่าปีนี้ตั้งโดนโมรสุมเยอะเลยเพราะก่อนหน้าน,นั้นก็โดนมีอดีตดาราท่านหนึ่งออกมา,<อ>าแล้วคนวก็โยกคนก็โยอีกเหมือนกันนะครอสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจพี่ชายผมนะครับว่าว่า มันมีเรื่องลึกกว่านี้แหละแต่ว่าเขาไม่พูดเพราะว่าเขาไม่อยากให้ใครเสียหายเลยแล้วเขาก็มักจะเออไม่เป็นไรดา่ดาดา่ดาด่ากูได้แต่แอยา่าด่ากูดูดูแรงอะไรประมาณนี้ครับทีนี้อะไรก็ได้ด่าเราได้แต่ว่าพอมันพลาดทิึงครอบครัวหรือคนที่เรารักอะไรอย่าง,างผมเองถ้าเกิดผมโดนด่าผมแล้วมาดา่าลูกลูกสาวผมนี่ผมก็ไม่ยอมอะไรก็ได้อย่าแตะครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับอืม จริงนะครับคือครอบครัวไม่เชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็นว่ามันเป็นว่ามันเป็นเรื่องนี้เพียงแต่ว่าคนที่ทําขึ้นมาก็ก็คนที่พยายามจะให้เป็นผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดไม่ได้ไม่ได้สนใจจริงนะไม่ว่าจะเป็นเพจ A ก็ดีหรือว่าคนที่เป็นคอมเมนต์ที่จพยายามมาโยงเข้าเรื่องเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเจตนาอย่างไงแต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่ามีเจ็บตานาไม่ดีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาควรจะได้รับบทเรียนหรือเปล่าหรือพี่ชายผมจะจะจะทำอะไรหรือเปล่าผ้ผมไม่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 ได้คุยเรื่องนี้เลยคุณอกคืออดาวโดอาจะวตั้งด้วยนะโอ้แม่เขาแข็งแกร่งครับแม่เขาแข็งแกร่งแม่เขาไม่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 เขาไม่เชื่ออยู่แล้วครับอืมแล้วก็เรารู้ดีว่าว่าว่าคนในครอบครัวเราเป็นยังไงครับเราถูกสอนมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม้กระทั่ง เราทำธุรกิจหลายอย่างแล้วมันล้มไปโดยที่เราไม่ความจริงเราไม่ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเลยด้วยซ้ําก็ได้เรายังรับผิดชอบเลยเป็นนี้หลายร้านเรายังเรายังชดใช้โดยที่เราก็ก็ก,ก้มหน้าก้มตาท,ทําไปทั้งที่มันบางทีมันไม่ใช่ความรับผิดชอบเราเลยด้วยซ้ำครับ